จิ้มออกมาเป็นชิ้นๆ โอ้โห โอเคนะเนี่ย กินได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานมาท้าพิสูจน์ อุปกรณ์ปอกแตงโม ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ กินง่ายๆ หน้าตาดี พกพาสะดวก มีแค่ชิ้นเดียว เอาไว้พกติดตัว ได้กินแตงโมแน่นอน ไม่ต้องมีมีดเลย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ ล้างแตงโมให้สะอาดแล้ว แบ่งครึ่งเลย แบ่งแตงโมเป็นครึ่งลูกนะคะ เสร็จแล้วใช้มีดปอกลูดบริเวณ จิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วดึงเป็นทางยาวออกมา ลูดเลย ลูดเป็นทางยาวแบบนี้ แล้วก็ให้มันต่อเนื่องกันนะคะ จิ้มลงไปเลย เบี้ยวนิดหน่อย <laughs> ซ้ำรอยเดิม แล้วก็กลับด้าน กลับมาด้านแนวนอน รูดเลยค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยม สนุกดีค่ะ <laughs> เล่นไม่ยาก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็มีฝั่งส้อม จิ้มได้เลย จิ้มออกมาเป็นชิ้นๆ โอ้โห โอเคนะเนี่ย กินได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ เราก็จัดใส่จานเลยนะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์ โอ้โห ใช้งานง่ายแฮะ เหมาะสำหรับพวกเดินทางแล้วพกแตงโมไปสักลูกหนึ่งนะคะ ไปพวกค้างแรมหรือว่าพักแรมที่ไหนเนี่ย เวลาอยากทานผลไม้ก็เอาแค่ไอ้เครื่องมืออันเนี้ยไป ไม่ต้องมีมีดเลย สะดวกมาก ใช้งานง่ายด้วยค่ะ พอดีคำพอกินเลย เจ๊ปานว่าโอเคเลยค่ะ น่ากินแล้วก็ใช้งานง่าย สะดวกไม่ต้องมีมีด แล้วก็ได้แตงโมชิ้นพอดีคำ ขอชิมหน่อยนะคะ โอเคมากๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานแตงโมก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ